สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเช้าอีหลีพี่น้อง เช้าตีสอง ซอยหอมนะจ้าซอยหอมซอยหอมหั่นหอมไว้แต่ใส่ลาบใส่ก้อยเด้อพี่น้อง ลาบหมูลาบหมูลาบงัวค่ะพี่น้อง เช้านี้ซอยงานแต่งจ้าซอยงานแต่ง มาเด้อพี่น้องซอยหอมซอยกันเด้อจ้า หั่นหอมหั่นหอมใส่ลาบใส่ก้อยพี่น้อง หั่นหอมหั่นหอมจ้า
ทราบในล่างนี่ก็นั่นเอง
แสบตาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
แบบ
แสบตาแล้วจ้าแสบตาแล้ว หั่นหอมแต่เช้าจ้า มาซอยงานแต่งจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ
มีดสองคมไปทางไหนวะ
อากาศก็บ่หนาวหรอกพี่น้องพอดีพอดีจ้ะ อากาศพอดีเลยมื้อนี้ เช้าวันอะไรวันเสาร์ติมื้อนี้บ่ มีตอนเช้าวันเสาร์ วันที่ยี่สิบวันที่สามสิบพี่น้องวันที่สามสิบธันวาใกล้ถึงปีใหม่แล้วจ้า สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องจักหน่อย ตีตีสามไปเนาะพี่น้อง เช้าอีหลีตีสองตีสามพี่น้อง
ตาเปิด ตาเปิดเปิดเปิด มันเป็นหมอมันใส่ให้
สวัสดีจ้า